หลีครับเวลาที่เราทิ้งรักไปแล้วมันก็จะลงแม่น้ำครับ
ฮะ
ปล่อยให้ไหล ไป
การดนตรี
ว้าย
<chuckles> ผมไปชุบกับคลี่มาเลยอะครับพี่
โอ้โหเคลือบเลยครับ
เอาเคลือบมาเลย
เคลือบเลยครับหลีครับ
อา
สวัสดีครับน้องหลีครับผม
สวัสดีครับพี่บาสครับผม
โอมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับผมเรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับพี่จากครั้งที่แล้วครับผม
ครับผมช่วงนี้เจอกันบ่อยเหลือเกินหลังจากคลิปที่แล้ว เราได้ทราบแล้วนะครับผมว่าหลังจากที่เราได้ทำธุระแล้วเนี่ยมวลสารของเรามันไหลไปยังที่ใด
อาครับผมครั้งที่แล้วพี่อธิบายผมไปแล้วมันไปที่ถังบำบัดน้ำเสีย
ใช่ครับผมทีเนี้ยครับหลีสงสัยไหมว่าถ้าไม่มีถังบำบัดน้ำเสียแล้วมันจะเป็นยังไงอะครับ
ครับผม คงไม่เป็นไงมั้งครับพี่
เยี่ยมครับผมไม่ใช่สิครับหลี
อ้าวเหรอครับพี่
ครับผมมันมีปัญหานะครับ
ปัญหาคืออะไรครับพี่อันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับผม
อ้าว หลีครับเวลาที่เราทิ้งรักไปแล้วมันก็จะลงแม่น้ำครับ
ฮะ
ปล่อยให้ไหล ไป
การดนตรี
ว้ายครับผม
ไปลงแม่น้ำอะไรครับพี่แม่น้ำจริงๆเหรอครับพี่
ที่ ครับเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นมันก็คืออย่างนี้ครับมันก็ไปที่นั่นแหละทีนี้มันจะเป็นยังไงล่ะถ้าเกิดเราไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย นะครับผมพอเราไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียสิ่งปฏิกูลของเราทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไหล directly ลงสู่แม่น้ำลำคลองไงครับหลี
จริงเปล่าครับเนี่ยพี่
ใช่ครับผม
พี่หลอกผมเปล่าเนี่ย
ไม่หลอกสิ
ปกติพี่ก็หลอกผมประจำอยู่แล้ว
<laughs> ผมหลอกพาหลีไปไหนครับผมพาหลีไปทำดีๆทั้งนั้นนะครับ
โอเคครับพี่
ทีนี้ถ้ามันไปที่แม่น้ำอย่างนั้นนะครับผมสิ่งที่ตามมาก็คือแม่น้ำลำคลองก็เน่าเหม็นสกปรกไงครับหลี
อาครับพี่
อืม
อ๋อคือเหมือนกับว่าไม่ได้บำบัดก็พุ่งตรงไปที่แม่น้ำลำคลองอย่างงี้เลยเหรอพี่
ครับผม ครับ direct ครับผม
อ๋อแบบบางที่ก็จะแบบดูดำๆนี่คือไม่มีการบำบัดน้ำเสียมา
ครับนั่นเป็นเรื่องสมัยก่อนนะครับผม
อ้าวเหรอครับ อ๋อเออๆๆ
ที่ระบบบำบัดน้ำเสียยังไม่แพร่หลายมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับหลี
อาผมว่าเด็กๆผมว่าแบบคลองมันดำมากเลยนะเวลาผมลงไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้
อืมครับผมทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือทัศนียภาพที่มันจะเสียไป
อา ครับ
นะครับรวมถึงเรื่องกลิ่นแล้วก็สุขลักษณะถูกไหมครับหลีกลิ่นก็เหม็นใช่ไหม
ถูกครับผม อา
ทีนี้ถ้าเกิดมีระบบบำบัดน้ำเสียก็จะทำให้น้ำที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยคุณภาพมันดีขึ้นนะครับ
เออ อ๋อ
อยู่ในระดับที่ลงไปอยู่ในแม่น้ำลำคลอง ตามแหล่งน้ำสาธารณะแล้วไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมากเกินไปนั่นเองครับ
คือมันบำบัดน้ำมาแล้วก็ดีขึ้นแล้วใสขึ้น
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ไปอยู่แม่น้ำลำคลองที่ผมไปโดดเล่นน้ำตอนเด็กๆอ้าวเหรอครับพี่
ใช่ครับผม ครับผม
โอ้โฮสมัยเด็กผมถึงตัวดำอย่างงี้นี่ผมไปชุบโคลนมานี่เองสินะ
ครับผมนั่นแหละครับผม
อ้าวเหรอผมไปชุบกับขี้มาเลยเหรอครับพี่
โอ้โหเคลือบเลยครับ
เอาเคลือบมาเลย
เคลือบเลยครับหลีครับทีนี้ครับผมเท่านั้นยังไม่พอตะกี้เราบอกว่าผลกระทบก็คือว่าเราก็จะเห็นน้ำดำเน่าเหม็นใช่ไหมครับผม
อา อา ใช่ครับ
ดูแล้วไม่ถูกสุขลักษณะถูกไหมครับ
ถูก ใช่ครับ
ทีนี้หลีครับหลีรู้หรือยังครับว่าน้ำที่เราใช้อุปโภคบริโภคกันทุกวันเนี่ยครับมาจากไหนครับ
ก็จากมิเตอร์น้ำประปาหน้าบ้านเลยครับพี่ผมมีมิเตอร์น้ำบางทีผมก็ถอดบ้างอะไรบ้างอะนะครับพี่
ครับผม อ่าฮะ
อา
การประปามาถอดไปน้ำก็ไม่ไหล
ก็ผมก็ต่อตรงเลยครับพี่พี่เคยได้ยินไหมต่อตรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เคยครับก็คือเวลาที่คุณลืมจ่ายค่าน้ำประปาเนี่ยแล้วเขามาถอดมิเตอร์คุณไปเนี่ย
ถูกครับพี่
น้ำมันไม่ไหล
ใช่ครับ
คุณก็เลยคิดว่าน้ำมาจากมิเตอร์
ใช่สิครับก็แค่ไม่มีมิเตอร์มันก็มีท่อโผล่ๆมาผมก็ดึงมาใช้เลยครับพี่
โอเคครับผม
ครับ
เยี่ยมครับผมโอเคก็คือนั่นแหละครับผมท่อที่มาเนี่ยครับมันมาจากการประปานะครับผม
อาครับ
ซึ่งถ้าบ้านเราอยู่ในเขตกรุงเทพอย่างเงี้ยอย่างบ้านผมบ้านหลีอย่างเงี้ยครับ
อา
มันก็คือมาจากการประปานครหลวง
อาโอเคชื่อนี้ผมคุ้นอยู่แล้วครับ
นะครับ ใช่ไหมเวลาไปจ่ายค่าน้ำประปาอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นอยู่ใช่ไหมว่าจ่ายให้การประปานครหลวง
อา ถูกครับพี่ก็นี่ไงน้ำประปาก็มาจากการประปาไง
นะครับผม ครับผม
อา
ส่วนตามต่างจังหวัดก็เป็นที่การประปาส่วนภูมิภาคทีนี้
ครับเข้าใจครับ
การประปาเขาเอาน้ำจากไหนมาผลิตเป็นน้ำประปาให้คุณครับ
เออนั่นสิ เออผมก็ ไม่รู้ดิพี่เออไม่รู้เขาเอาน้ำจากไหน
อืม มันก็น้ำแม่น้ำลำคลองที่เราบอกกันไว้นี่แหละครับลีครับ
แม่น้ำลำคลองเหรอพี่ไอ้ที่พี่บอกว่า ขี้เราลงไปใน แม่น้ำนี่นะพี่แล้วดึงมาทำน้ำประปาให้เรา
ครับเราถึงต้องมีการบำบัดน้ำเสียไงเพื่อให้สภาพของน้ำเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ไม่เน่าไม่เหม็นมากจนเกินไปนะครับอยู่ในลักษณะที่พอลงไปอยู่ในแม่น้ำลำคลองแล้วเนี่ยมันรับได้นะครับมันไม่ก่อให้เกิดมลภาวะถ้าเราทิ้งน้ำที่ไม่ผ่านการบำบัดน้ำเสียเลยลงไปนะครับผมมันก็จะก่อให้เกิดมลภาวะในแม่น้ำนั่นเองและสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ เออๆ
เราก็ต้องเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติพวกนั้นน่ะมาใช้อุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับคุณน้องหลีครับ
โอเคผมพอเข้าใจแล้วคือถ้าไม่มีระบบบำบัดเนี่ยอยู่ๆก็มาที่แม่น้ำแล้วแม่น้ำก็ส่งมาให้เราด้วยการประปา
อืม ครับ โอ้โห
ก็ใช้น้ำทั้งอย่างนั้นเลยแต่ถ้ามีปากการบำบัดก็คือน้ำมันดีขึ้น
เพลินเลยครับ ใช่ครับผม
อ๋อเราก็จะใช้กับน้ำที่สะอาดมากขึ้นดีขึ้น
ใช้น้ำที่สะอาดนั่นแหละใช่ครับผม
อ๋อ โอเคครับพี่พอจะเข้าใจแล้ว
แล้วน้ำที่มันลงสู่แม่น้ำลำคลองอะครับไม่ใช่มีเฉพาะน้ำเสียที่มาจากอาคารบ้านเรือน หรือว่า
อ๋อ
คอนโดมิเนียมโรงแรมอะไรเท่านี้ต่างๆนะครับ
อา อาไม่ใช่มาจากบ้านอย่างเรา
ใช่ครับผมหลีเคยได้ยินคำว่าโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ได้ยินครับพี่อ๋อผม
ครับน้ำ
พี่พูดอย่างงี้ผมพอนึกออกแล้วผมจะเห็นในข่าวบ่อยๆก็จะเห็นว่าแบบว่ามีลงข่าวว่าโรงงานนู้นโรงงานนี้ที่ติดแม่น้ำปล่อยน้ำเสียออกมาชาวบ้านถ่ายรูปถ่ายคลิปออกมามีท่อใหญ่ๆน้ำดำๆอะไรอย่างงี้อ๋อมันก็คือเป็นน้ำเสียของโรงงานนั้น
ใช่ครับผม
อ๋อลงแม่น้ำด้วยอาครับพี่
ใช่ครับผมซึ่งคุณสมบัติของน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมอะนะครับก็มีบางส่วนที่แตกต่างจากน้ำเสียที่มาจากอาคารบ้านเรือนด้วยถ้าอย่างน้ำเสียที่มาจากอาคารบ้านเรือนก็เป็นการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันของเราถูกไหมครับหลี
เออ อาถูกครับพี่
ซึ่งคลิปที่แล้วพี่ก็บอกไว้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็เป็นพวกของสารประกอบอินทรีย์ถูกย่อยสลายได้ด้วยธรรมชาติหรือว่าย่อยสลายได้ด้วยแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์
เออ อาครับ
นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำเสียโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ โรงงานบางประเภทนะครับผมอาจจะมีเรื่องของสารเคมีหรือว่าโลหะหนักนะครับ
เออโลหะหนักอาคุ้นๆครับ
หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างที่มันต่ำหรือสูงมากๆนะครับถ้าน้ำเหล่านี้ ปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองโดยตรงนะครับ
อืม
คุณสมบัติของน้ำในแม่น้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะครับ
อ๋อคือมันจะมีไอ้สารเคมีโลหะหนักอะไรตะกี้ที่ว่านี่ก็ลงไปแม่น้ำ
ใช่ครับผม
แล้วก็เอามาเป็นประปาให้เรา
มา ใช่ครับผม
อ้าวอย่างงี้ชีวิตผมจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
ก็นั่นแหละครับมันถึงต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียไงครับหลี
อา เข้าใจความสำคัญของระบบบำบัดเลยครับพี่ถ้าอย่างงี้
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรื่องของระบบนิเวศในแหล่งน้ำอีกครับผม
อาครับ
หลีพอจะเข้าใจความสำคัญไหมฮะ
ระบบถ้าพูดถึงระบบนิเวศใช่ไหมครับพี่ผมก็จะนึกถึง
ครับ
พวกสิ่งมีชีวิตในน้ำอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับพี่มันคือแบบนี้ไหม
อืม กุ้งหอยปูปลาใช่ครับ
อาพวกนี้อยู่ในน้ำครับพี่
ใช่ครับ
เออ
นั่นแหละก็คือปกติอะครับคุณสมบัติของน้ำเสียเนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณออกซิเจนในน้ำต่ำครับ
อามันเลยกลับมาเรื่องออกซิเจนอีกแล้วอาครับผม
หรือแทบไม่มีเลย ครับผมในขณะที่ถ้าเป็นน้ำที่สะอาดหรือน้ำที่ดีอะครับปริมาณออกซิเจนในน้ำมันจะสูงนะครับซึ่ง
เพราะมันน้ำสะอาด
ใช่ครับ
อาครับพี่
ซึ่งถ้าในน้ำไม่มีออกซิเจนนะครับสิ่งมีชีวิตในน้ำก็อยู่ไม่ได้ครับ
โอเคผม
คือคุณอย่าไปคิดว่ามันอยู่ในน้ำนี่มันหายใจโดยไม่ใช้ออกซิเจนได้คือในน้ำมีออกซิเจนนะครับ
อ๋อมันก็เหมือนคนอะนะครับที่ต้องใช้อากาศใช้ออกซิเจน
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเสียลงไปมากๆนะครับก็ทำให้ในน้ำอะไม่มีออกซิเจนนะครับ
อ๋อครับ เออๆ เออ
นอกจากนั้นความดำความเน่าความเหม็นของน้ำครับความดำของน้ำเนี่ยก็จะไปบังแสงอาทิตย์นะครับไม่ให้ลงสู่ในน้ำได้ด้วยอย่างทั่วถึง
เออ อ๋อเหมือนมันมืดๆอย่างงี้ใช่ไหมพี่
มืดๆครับปลามันมองไม่เห็นว่ายน้ำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อ๋อมันเหมือนคนตาบอดอย่างงี้เลยอะพี่น้ำมันดำ
อะไรอย่างนั้นครับผมอะไรประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับก็จะเกิดปัญหาเหล่านี้ตามมารวมถึงประเด็นที่ได้พูดไว้ไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการนำน้ำมาใช้ในการ
มันแบบ อ๋อครับพี่
ผลิตน้ำประปาเพื่อให้เราได้ใช้งานกันนั่นเองครับหลีพอจะเข้าใจความสำคัญของระบบบำบัดน้ำเสียแล้วใช่ไหม
โอ้ตอนนี้ผมพอผมไม่ใช่พอสิผมเข้าใจขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับว่า เรื่องของตัวระบบบำบัดน้ำเสียเองถังบำบัดเองไม่ว่าจะเป็นตามบ้านตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมกับชีวิตประจำวันของเราก็ถ้าเราไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันก็คือกลับไปอยู่ที่แม่น้ำลำคลองแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคนที่เอามาใช้ก็คือตัวเรานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ผมบอกพี่ว่าตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับว่าผมไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้นี่ผมอาจจะต้องกลับมานั่งสมาธิและทบทวนเลยนะครับพี่เรื่องพวกนี้
ใช่ครับ